สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็มาเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิ มื้อนี้เฮาสิได้ไปไส มื้อนี้ก็สิไปกับรถกู้ชีพนะครับ ก็ อุปกรณ์ safety เฮาก็ มีครบนะครับ เสื้อหมวกกันน็อกรองเท้า ต้นเฮาก็เตรียมตัวกันนะครับ อุปกรณ์พร้อมนะครับ เฮาสิขี่มอไซค์เนาะ เราก็ต้องรักษาความปลอดภัย รองเท้าน่าจะเป็น ครับก็เบื้องต้นนะครับก็จะ เป็นการเตรียมตัวเนาะ ก็ ก่อนออกเดินทางนะครับ ก็จะมีการ ใส่ชุดอุปกรณ์ safety นะครับ ที่ biker ทั้งทุกคนนะครับต้องพึงมีเนาะ ขาดไม่ได้นะ เงินเติมน้ำมันนะครับ อันนี้เราก็ การเตรียมตัวก่อนเนาะก่อนจะออกเดินทางนะครับ กับยานพาหนะคู่ใจนะ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ11ไอ้10:30ครับ4 โมงครึ่ง ก็เฮาสิไปเลย หาเที่ยวไสหรือว่าศึกษาเส้นทางทางใดก็ ไปชมกันเลยนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาไกลแล้วนะครับเราองครักษ์นะ เดินทางมานะครับก็มาจากไอ้องครักษ์แล้วก็ไอ้มาจากรังสิตออกมาองครักษ์นะครับ อันนี้ก็จะไปทางนครนายกนะครับก็จะเป็น ป้ายเนาะ ก็จะมีป้ายร้านนะครับชื่อร้านว่า ร้านยีนาซีดนะครับก๋วยเตี๋ยวปลารสเด็ดเนาะ อันนี้ก็สัญลักษณ์นะครับก็จะมี สนามฟุตบอลนะครับ ด้านหลังแล้วก็มีไก่ย่างอาดัมไก่หมุนนะครับ ข้างๆก็ ซอยมาอุดหนุนได้นะครับเด้อร้านเปิดใหม่เนาะ ก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟต้มยำเกาเหลาเนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อันนี้ครับ ซุปหางวัวซุปเสือร้องไห้นะครับซุปเนื้อทั่วไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารตามสั่งเนาะทั่วไปนะครับ แกะย่างเบอร์เกอร์ เนื้อสเต๊ะนะครับ นี่เลยครับ ข้าวหมกไก่หมกแพะเนาะหมกแพะก็จะเป็น อีกน้อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะตอนนี้ก็มีข้าวหมกไก่ก่อนครับผม แล้วก็จะเป็น กาแฟสดนะครับ เครื่องดื่มเนาะ เบอร์โทรนะครับใครจะมาก่อนหรือว่าสั่งล่วงหน้าได้นะครับ ตามนี้เลยครับผมเปิด 10 โมงถึง16 โมงเนาะ มาติดตามกันครับ เชฟเฮานะครับประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์หลายมาแล้วครับอันนี้ก็ เชฟมาจากทาง ภาคใต้นะครับก็ ประสบการณ์จากนราธิวาสเนาะ ครับเชฟมากก็40 ปีแล้วครับมันก็เป็นเชฟมาเนี่ย รับรองประกันได้ครับว่าแซ่บครับแซ่บ <laughs> นี่คนนึงครับ เชฟมือสองเนาะ จำนาไว้ดีแล้วครับเด้อ <laughs> นี่ก็มากินไก่ครับ ข้าวหมกไก่ขนาดแท้
วันนั้น
มาลองชิมกันเลยนะครับว่าแซ่บบ่แซ่บ
อารมณ์
เครื่องจะถึงบ่
พ่อสั่ง
จากที่กินมากนะครับว่า น่าจะแซ่บแล้วครับ ลักษณะ
สั่งปุ๊บกินได้ปั๊บ
มาลองเบิ่งนะครับ
มันบอก
ลองเบิ่งเขาก่อน
เฮ้ย
หอมครับหอมเครื่องถึงอยู่ครับเครื่อง
ไปรอตั้งแต่เช้า
แซ่บบ่ แซ่บอีหลี
เขานุ่มๆครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อ
เขา คือทีมมันไม่เก่งแต่เราก็ไปช่วยผมบอกว่า
หอมครับหอม จับขนาด น้ำจิ้มไก่กะ
ก็วันนี้เราก็จะมากิน
น้ำจิ้มของมัน ข้าวหมกกะ
ข้าวหมกไก่นะครับ
รสชาติครับ
ก็จะมีข้าวหมกไก่แล้วก็ซุปหางวัว
แซ่บพี่ลี
เป็น signature ของทางร้านนะครับ
หมกไก่นะครับเนาะ แซ่บไปเลยพี่น้อง
กูอยากไป
โอ้ครับ
ไม่มีใครอยากไป ก็ลอง ไปมากัน
น้ำจิ้มก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็มีกลิ่น ของเครื่องเทศนะครับ
แต่ข้ากูมันไอ้เหี้ย
เข้ากันดีครับข้าวหมก
ไม่บอกใครเลย เว้ยแล้วใครก็จะมากันไหว
เครื่องเทศถึงครับ
ไอ้เรื่องวันนี้ไม่ต้องบอก
ไปกินหลายๆร้านไปกิน อยู่น้ำตลาดนะครับคนละรสชาติครับ มื้อนี้ครับ หรือว่า
อย่างกูไปเนี่ยนั่งบริหารเนี่ยปั๊บเนี่ยไม่ต้องห่วงเราไม่มีสะดุด
แซ่บนะครับแซ่บ
แล้วไปอย่างเงี้ยไม่เคยให้นะ เดี๋ยวกูเงี้ยเอาจากเฮียอย่างเดียวตาย
อันนั้น
โอนไปแล้วคุณดูอีกแล้ว
ภาษาเพิ่นก็ สดักนะครับแปลว่าอร่อยเนาะ มาลองเบิ่งนะครับเด้อผ่านไปผ่านมา เส้นทาง องครักษ์นครนายกนะครับรังสิตนครนายก ผ่านไปผ่านมาครับ จุดสังเกตนะครับ
ข้างหมดแล้วกินหมดแล้วฟังก็ไม่ออกนโยบายจะเอายังไง
สังเกตได้ครับก่อนถึงนี่นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ ก่อนจะถึงเยื้องๆกันแน่นะครับ
ล้อหมดแล้ว ตึ๊บแล้ว
หากินยากครับหากินยาก เดี๋ยวมือหลังขันมีข้าวหมกแพะก็สิมานำเสนออีกนะครับ แต่ว่าก็คงจะอีกโดนอยู่
แรก แรกบอก น้อย น้อยต่อเพื่อน แรก ล้าน2 ล้าน แรกวันละ2 ล้าน3 ล้านวันเดียวไม่มีหรอก10 ล้าน รู้ไปขอ3 ล้านน้อย
กินไว้บ่ได้ครับเดี๋ยวมันหมด
ขอทุกวันอ่ะ
หมดแล้วครับ เสียดายครับต้องกินค่อยๆกิน
ออกเงินสดไว้อยุธยา
สมกับที่มาไกลครับ อันนี้ก็ซุปหางวัวนะครับ
ทางนี้สองแปะสองยิงสอง
ซุปหางวัว รสชาติจัดจ้านนะครับ
มันจะเหลือร้อยอยู่
เอาเบิ้งครับ
ตัด สอง
หางใหญ่ๆเลยครับเนี่ย
หางใหญ่ๆเลย
ซุปหางวัว เดี๋ยวมาลองชิมครับ ลองเบิ่งเลยนะครับเนาะ เราจะแซ่บตรงไหนลอง น้ำมันกันครับ โอ้รสชาติจัดจ้านครับผม จัดจ้าน ถูกใจ อีสานบ้านเฮาแล้วครับแบบนี้
ก็เลย
ลองเบิ่งครับ
เรียน ล้าน คน3,300เฮียก็สาม
โอ้นุ่มครับนุ่ม
การไม่บอก พลาดจริง
ยุ่ยเลยครับเนี่ย ใส่มือกินครับผม ลองเบิ่ง เกียได้ครับเนี่ยเปื่อย
ลงเก็บ
กินเลยครับกินเลย โอ้เข้ากันดีขนาดครับผม ข้าวหมกไก่ครับ ซุปหางวัวครับ
คนดังแน่
ทำไปทานมากก็สั่งได้เลยนะครับเด้อซุปหางวัวข้าวหมกไก่หรือว่าจะเป็นอาหารตามสั่งอย่างอื่น ก๋วยเตี๋ยวปลาก็มีครับผม
ผ่านแม่ที่หาย ตัวแดงแดงโอ้ไม่เอา วัน หากินถาม จะเล่นอย่างนี้ บอกว่าที่ไม่มีตังค์เฮีย วันนี้ไปดู ถามแม่ก็ที่มีตังค์ผมจะเอาที่ไหน นี่ก็ทอดปลาป่าไป ดีเลย เฮียจะไปดูรำคาญ จะออกเท่าไหร่ไอ้จิ๊บเฮ้ย มันบอกว่ามันไม่มีตังค์
โอ้แซ่บครับ
เฮ้ยไม่ได้เฮียนี่พอรู้นะเอาไปเล่น
ใจ
ต่ออีก
บ่ได้หรอกครับ
โอ้โห นี่หลายเวอร์ชัน
ผมบอกว่าจะกินค่อยๆให้มันหมดซ่าๆครับ
เรื่องแข่ง 8ได้10แข่ง10 ได้ 12อะไรแม่ง
ที่จะบ่ทันนะครับ
แต่คิดมาจากไหนไม่รู้วันวัน มันจะถาม นี่
อาจจะเสียงดังเลยนะครับเด้อเพราะว่าจะติดถนนไง
ไอ้แดงเนี่ยมันจะถาม ไป ถามพี่เด่นถามผมถามพี่เลยว่าไอ้เหี้ย มีตังค์หรือเปล่า โอ้ยมีไหน
ถนนเส้น
ไอ้เหี้ยเนี่ยพอ
รังสิตนครนายก
รู้นะปึ๊บเลยเอาไปขึ้นบัญชีเนี่ยเออมันต้องแข่งมันอย่างนี้แข่งอย่างนี้แก
ถนนเส้นนี้ จะอยู่ในเขตของอำเภอองครักษ์
แต่หลายขุมโอ้
ผ่านปั๊มน้ำมันปตท.มาครับ ไฟแดงแล้วปั๊มน้ำมันปตท.ก็ เลยมาประมาณกิโลครึ่งเนาะก็จะเห็น สนามฟุตบอลนะครับ
กำลังอ่าน
จะเห็นว่าเป็นป้ายว่าสนามฟุตบอลนะ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับนะ ก็จะมีร้านไก่หมุน อาดัมไก่หมุนนะครับ ข้างๆก็ รู้ๆกันอยู่นะครับแถวนี้ ร้านนี้ก็5 ล้านนะครับ5 ล้าน 100% เนาะ อย่ามาหลงสั่งเด้อครับหมู บ่ได้กินนะครับ
สั่งได้เลยไม่มีกิน
นี่อาจจะถือด้าพร้อมนะ แต่ว่ากับบ่เป็นหยังนะครับพันธมิตรหลาย นะครับ บ่ได้ว่ากัน มันบ่ถือก็ต้องบอกกันนะครับเนาะ สั่งบ่ได้เนาะหมูเนาะ ห้ามสั่งเด็ดขาดนะครับเด้อ
สั่งได้แต่ไม่มีให้กิน
<laughs> 5 ล้านเนาะ5 ล้าน เข้าใจกันครับผม
ไปเรื่อยๆต้องไปที่นี่ก็ออกมา ไม่อยากทำ ไม่พูดนะ เนาะ
แซ่บบ่แซ่บธรรมดาเด้อครับแซ่บฮอดผัก เรื่องที่ละคุณ สลัดกาแฟแซ่บ ลองเบิ่งเด้อครับมื้อนี้มาชิมแล้วมื้อหลังสิไปเฮ็ดให้เบิ่งครับซุปหางวัว
มนามันทำไปไหนอยู่แล้วนะไหนแล้วนะ ที่เราอยาก
เปื่อยก็นี่บ่มีหรอกครับเปื่อยก็นี่ก็จะเป็นโจ๊กเป็นน้ำไปครับ บ่ได้เคี่ยวเนาะ
อยากรู้ ไม่แน่ ไม่อยากคุยต้องมาถามที่หนา จริงป่ะ
เอาแบบนี้เลยครับ ครับ ข้าวหมกไก่เนาะ เมนูต่อไปเร็วๆนี้ก็สิประมาณว่าข้าวหมกแพะนะครับขยับขยายสาขาขึ้นไปอีกเพราะแพะมันโตใหญ่ ให้คนหูหลายๆก่อนเขาสิเฮ็ดนะครับตอนนี้คนน้อย
100จ่าย70 บาท
ข้าวหมกนี่มีทุกวันมีทุกวันไหม
เจ็บป่ะ
ไม่ทุกวัน ป่าก็บอกมีทุกวันป่ะตีถาม
ไม่รู้ดิ
ว่าแต่หุงทุกวันแล้ว
100หรอก
มีทุกวัน
ข้าวหมก
ครั้งกี่ชาม
ซุปหางวัวมีทุกวันนะครับ มาไกลก็มากินได้นะครับ
หัวคะแนน ไม่พอ
บริการตั้งแต่9 โมงถึง 16 น.
ร้านนี้ยินดีต้อนรับอีสานนะครับโดยเฉพาะอีสานบ้านเฮาเนาะ บ่ต้อนรับบ่ได้ครับเพราะว่าผมกับอีสานนำกันเนาะ ญาติกันนะครับแต่ว่าบ่ได้อวยนะครับแซ่บอีหลี มาลองเบิ่งครับกันบ่เชื่อ เว้าลาวนำกันรู้เรื่องเด้อครับเด้อ บ่จำเป็นต้องเว้าไทยนะครับบางคนอาจจะ เว้าไทยไม่คล่องนะครับ นะเว้าลาวนำก็ได้เนาะ บ่ได้ว่ากันครับผม
เฮ้ยจำได้
คนมักเส้นก็กินก๋วยเตี๋ยวปลาไปนะครับเด้อ เป็นผู้ใดนิยมเส้นก็
เดี๋ยวปลาก็เตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ ครับผมมีสองอย่าง
ปลาต้มยำเย็นตาโฟ
คนเขาก็มานั่งคอยเนี่ย
เอาแบบนี้เลยแบบนี้มัน
ถามนายกดิ
โอ้บ่อยากให้เหลือเลยเนี่ย
ใจไม่คอยหรอกถ้าแบบนี้ไม่ได้มา จะไปยืนเดินอีกลุงเก่ง กินแล้วกินอีก เฮ้ย มันตะโกนเราบอกไปแล้ว
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเผ็ดถึงใจ
หมู่บ้านละ
เนาะว่ามันอาหารอ่อนๆ
5,000 ตำบลละ 40,000 50,000เตรียมมัดใส่ถุงมาเลยใครมาก็ไปไป
มันเป็นอาหารรสจัดแซ่บนะครับถูกใจหลาย
โอ้โหปิดตาคอยแม่งตะวันเลย นานมา
กินกระทั่งเม็ดพริกมา
งูนี่โอ้ วัดตัวอย่างครับเนี่ย เรื่องอร่อยเนี่ยโอ้ บ่เหลือยังเลยเนี่ย
เกลี้ยงเกลี้ยงด้วย
เบิ่งดู อยากกินอีกอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้อิ่ม ตบท้ายด้วยนี่ครับ
จานน้ำเย็น
ชาดำเย็น หอมหอมหวานๆเย็นๆ อย่าลืมสั่งนะครับเด้อ ชาดำเย็น ข้าวหมกไก่ แซ่บผัดผัก เหลือแต่กระดูกนี่แหละครับกินบ่ได้ ซุปหางงวกอ่ะโอ้ยบ่เหลือ
หมาร้องมึง ดูก็ไม่เหลือ
สุดยอดเลยครับแซ่บ
แล้วก็เดี๋ยว
เจ้าของร้านเป็นกันเองนะครับ
ไม่ เลยยอมกินข้างเบียร์
เมนูเมื่อกี้นี่เท่าไหร่นะ
ปลอดภัยกว่า
เท่าไหร่
เท่าไหร่สองอย่างเมื่อกี้นี่
ข้าวหมก50
อย่างนั้นเมื่อกี้นี้
ซุป80
ไม่
ซุป80ข้าวหมก50
78
ตรงนี้ตรงนี้ยิ่งแพงเลยไป
120 บาท
120 บาท
เอา
ก็ สำหรับคนหนึ่งคนเนาะเมื่อกี้นี่ก็ใส่งบประมาณอยู่ประมาณ120 บาทนะครับ
2,000นี่อยู่ จากก่อนอยู่ 2,600ไป 3,000
ก็ อิ่มครับผมสมราคานะครับหางวัวนี่เฮ็ดยากครับผม ก็หลายๆคนที่เฮ็ดบ่เป็นก็อาจจะบ่ได้หนังเนาะครับเนาะ
ยอด โอ้ย ไม่นะเสาซี
เผา เวลาเผานี่ก็
โอ้ตัดมันเลยอ่ะ
หนังอาจจะหายไปเหลือแต่กระดูกเนาะ ต้มไปกับเนื้อมันก็คือ ความอร่อยของซุปหางวัวก็คือต้องมีหนังนะครับมีหนังแล้วมีเนื้อที่เปื่อยนะครับ มันถึงจะแซ่บเนาะ มาลองกันเบิ่งนะครับเนาะ ฝากร้านครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง ขอ แนะนำร้านอาหารอิสลาม ฮาลาล 100% มีอาหารต่างๆมากมายอาหารตามสั่งโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟต้มยำ รสเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่เด็ดๆจริงๆคือซุปหางวัว ซุปเสือร้องไห้อันนี้เด็ดมากๆมาเลยครับพี่น้องเชิญครับ
ร้านอะไรครับร้าน
ชื่อร้านยีนาซิสก๋วยเตี๋ยวปลาถนน รังสิตนครนายกอยู่เลยแยกองครักษ์มานิดเดียว1 กิโลเศษๆครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากแล้วก็ ฝาก แวะมาเยี่ยมเยียนกันด้วย
ครับ นะครับผม ก็ เป็นที่อร่อยมากเลยนะครับกับข้าว เนาะ วันนี้ก็ไปกินถึง อำเภอองครักษ์นะครับ ถึงแถวองครักษ์เนาะเส้น รังสิตนครนายกนะครับอยู่ช่วงองครักษ์ช่วงที่มี ขายไก่ย่างไก่หมุนนะครับช่วงนั้น นี่ก็ถึงบ้านแล้วครับผม